วันนี้ตื่นแต่เช้านะครับ ก็ เดินทางไปบ้านพี่บ่าวตูหลูเหมือนเดิมนะครับ นัดกัน เราจะถ่ายทำคลิปต่อไปนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศ ฟากฝั่งข้างทางนะครับ เขียวขจีไปด้วย ท้องทุ่ง นานะครับ ที่เต็มไปด้วยข้าว นะครับช่วงนี้ก็เป็นหน้าฝนด้วยนะฮะ นะครับ บรรยากาศก็สดชื่นแจ่มใสตั้งแต่เช้านะครับ วันนี้มีโอกาสเดินทาง ออกจากบ้านแต่เช้า นัดกันไว้ นะครับ ก็คงจะเป็น ช่วงเช้าช่วงบ่ายก็น่าจะเป็นการถ่ายคลิปต่อไป นะครับ ดูบรรยากาศไปด้วยกันนะครับท้องฟ้าวันนี้ก็ มีเมฆปกคลุม นะครับ แต่บรรยากาศก็อากาศก็สบายสบายแดดออกนะครับ วันนี้ หลังจากที่ฝนเทกระหน่ำลงมาหลายวัน โอ้หลายๆพื้นที่น้ำท่วมนะครับ ก็ส่งกำลังใจให้ไปถึง ทุกๆพื้นที่ด้วยกันแล้วกันนะครับ ที่โดน อุทกภัยนะครับน้ำท่วม เห็นทางเวียดนามโอ้ เป็นคักแม่แน่ เป็นตาย้านครับ ทั้งลมทั้งฝน นะครับ นั่นคือธรรมชาติเขาจะเอาคืนมนุษย์แล้วนะฮะ เขาบอกว่ามนุษย์เป็นผู้สร้างแล้วก็มนุษย์เป็นผู้ทำลาย นะครับ นั่นคือเรื่องจริงนะครับที่ ปฏิเสธไม่ได้นะครับ ธรรมชาติจะเอาคืนแล้วนะฮะทีนี้ นะครับ ยังไงก็ เราก็ต้อง ช่วยกันรักษาธรรมชาติ ไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับ เพื่อ ลูกหลานของเราจะอยู่สืบทอดต่อไปบนโลกใบนี้ โลกที่ สวยสดงดงามกันจริงๆโลกใบนี้นะครับ เดี๋ยวไปติดตามไปด้วยกันนะครับ กับทีมงานดีเจอิสระ และพี่บ่าวตูหลู เจอกันที่บ้านพี่บ่าวตูหลูนะครับ สวัสดีครับผมดีเจอิสระนะครับ วันนี้ก็ มีโอกาสได้แวะมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ มาทั้งบ้านพี่บ่าวตูหลูไปละ เดี๋ยวจะพาชมบรรยากาศนะครับ รอบๆบ้านของพี่บ่าวตูหลูว่ามีอะไรบ้าง นะฮะ นะครับฟังทั้งนี้ก็จะเป็นสระน้ำ นะครับบ่อปลานะครับสระใหญ่นะครับ ด้านหลังของผม ฝั่งนี้นะครับ ด้านหลังนะฮะ ฝั่งทางนี้เป็นบ่อปลา มาเบิ่งทั้ง หลังบ้านเพิ่นบ่นี่ นะครับ หลังบ้านก็จะเป็นบ่อปลาเช่นกัน นะครับ วันนี้จะถ่ายคลิปอีกคลิปหนึ่งนะครับเดี๋ยวติดตาม ไปด้วยกันนะครับว่าจะเป็นอะไร นะครับเป็นคลิปอะไรนี่คือบ่อปลานะฮะ นี่คือบ่อปลานะครับบ่อปลาอู้หลายครับ บรรยากาศ นะครับเต็มไปด้วย ต้นไม้นานาพันธุ์ ต้นไม้หลายดีครับร่มรื่นบรรยากาศสบายสบาย นี่คือ หลังบ้านของพี่บ่าวตูลู นะครับทีมงานดีเจอิสระนะครับ นี่ก็ในช่วง ตะวันคล้อยล่องลอยลงต่ำนิดนึง นะครับเพื่อจะได้ถ่ายคลิปกันต่อไป ว่าจะเป็นคลิปอะไรนะฮะ จริงๆเดี๋ยวสักวันหนึ่งเดี๋ยวผมจะพาชมบรรยากาศรอบๆตรงนี้นะครับ เพราะว่าบรรยากาศสุดยอดกันจริงๆนะครับ บ่อปลาเยอะนะครับ นะครับ ปลาเยอะ นะครับเดี๋ยวติดตามไปด้วยกัน วันนี้ก็จะไปเจอ นะครับกับพี่บ่าวตูหลู เช่นเดิมนะครับ ย้อนแสงนิดนึงโอ้ นะครับนี่คือบรรยากาศนะครับตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นคลอง นะครับมีบ่อปลาแล้วก็จะเป็น คลองปล่อยปลาเช่นกัน นะครับตรงนี้นะฮะ สุดยอดจริงๆนะครับบรรยากาศร่มรื่น โอ้นึกถึงบรรยากาศเก่าๆตามท้องไร่ท้องนา นะครับเราอยู่กับธรรมชาติเนี่ยเป็นสิ่งที่ดี นะครับ อยู่ธรรมชาตินี่มันจะ เฮ็ดให้ชีวิต สดชื่นจิตใจสงบ อยู่กับ ทงไฮ่ทงนา นี่คือบรรยากาศที่บ่ธรรมดา นะครับหาซื้อไม่ได้ <laughs> นะครับนี่คือ เรื่องจริงของ ชีวิตของคนเรานะครับอยู่กับธรรมชาติดีที่สุดนะครับ เดี๋ยวไปเจอกับพี่บ่าวตุหลูนะฮะวันนี้จะเป็น คลิปอะไรติดตามไปด้วยกันนะครับ โอ้คืออยู่สางามแท้ไอ้ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับดีเจอิสระ
วันบ่อยู่ก็อยู่คือเก่าเนาะ
อืม
น้ำหาเด้ว่าหันก็ได้
ว่างันนะ
แมน คือมีกระเป๋า
กระเป๋าเนี่ย
แมน
ไพ่คนถามมาสิหรอก
<laughs>
มานี่ คือจังซี่
เป็นจังได
ขันอยู่ก็เห็นมันบ่
แมน
แต่ว่าขันบ่อยู่สิบ่เห็นกันเด้
บ่เห็นหน้า
อืม เพิ่นว่าจังซี่ เฒ่าพ่อเฒ่าแม่เฒ่าแก่โบราณเพิ่นเว้าว่า
เพิ่นว่าจังไดอาย
สิบปีอาบน้ำบ่หนาว
อืม
เศร้าปีเล่นสาวบ่เบื่อ
เออ
สามสิบปีตื่นก่อนไก่
อืม
สี่สิบปีไปให้มาถอดขา
โอ้
ห้าสิบปีไปหน้ามาถอดหุย หกสิบปีเป่าคุยบ่ดัง
เออ
เจ็ดสิบปีตีละครั้งบ่มวน แปดสิบปีหนักหน่วงมาหู
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
เก้าสิบปีเห็นเดือนหงายว่าเป็นไฟใหม่
อืม
ร้อยปีไข่บ่ไข่ก็ตายพี่น้อง
เป็นความจริงละพี่เอ้ย
อันนี้ เฒ่าแก่โบราณเพิ่นเว้ามาแตะก่อนเนาะ
ครับ
เดี๋ยวนี้นี่ ทุกข์ยากปากหมองเด้
อืม
ทุกข์ยากให้ ปากดำกินมันหมก
โอ้
คันบ่กินหมกมันปากบ่ดำปานนี้ อืม การสร้างหนี้สร้างสินนี่เป็นเรื่องธรรมชาติ บางคนก็ว่าโอ้ คันบ่มีหนี้ ก็คือจังคนบ่มีเครดิต
แมน
คันมีหนี้หลายก็บ่ดี อืมคันมีหนี้หลาย
ครับ
คันมีหนี้หลายก็เป็นอีกแนวหนึ่งเด้
ปวดหัวตัว
ปวดหัวอืมบริหารหนี้เด้ อืมเพิ่นบอกว่าจังซี่ เพิ่นว่ากวงกินบักสมหม้อ สั่งมาฆ่าข้อมังแท้เพิ่นว่า
เออ
มังบ่ขี่สามมื้อก็ตายตาย
อืม
ก็ตายตายแล้วเห็นอมผัดเราเหม็นเพิ่นว่าเด้
เออ
คือการสร้างหนี้มาเป็นทอดๆผู้สร้างหนี้ผู้พอผู้เมียสร้างไว้ก็ตกมาถึงลูกมันเถาะ
อืม
ตอนนี้กำลังรับภาระ หนี้สินผู้บ่มีหนี้ก็ดีวะ
แมน
บัดนี้ ก่อนสิเกิดโลกมนุษย์ขึ้นมานี่ ก็ย้อน ลุกขะเทวดาย้อนพระพรหมเพิ่นเป็นผู้สร้างเด้
โอ้
อันนี้เพิ่นเล่ามาแตะกอนเด้
ก่อนตะหลังตะเดิม
เออตะกอนตะหลังตะเดิม เทวดาสร้างอย่างแน่วะติ เทวดาสิสร้างมนุษย์
อืม
สิสร้าง งัวสร้างควาย สร้างหมา
เออ
สร้างลิง
เออ
อ่า อันดับแรกนี่ ที่เทวดาสร้างคือควาย ควายนี่ เฮ็ดให้ เขาเอิ้นว่าให้มาซอยคนให้ทำให้ไถนาใส่แรงงานเด้อ
อืม
ควายเอ้ยเทวดาว่า
บอกคุ้ยมันเถอะ
อ่าสิให้อายุควายไป หกสิบปี ให้อายุควายอ่ะ
โอ้
ควายก็เลยว่าโอ้ยผู้ขาเฮ็ดงานหนัก ผู้ขาบ่อยากอยู่ฮอดปานนั้นดอก ทำไรไถนา ซอยมนุษย์มาหน้าเนี่ย ผู้ขาสิขอคืนจะยี่สิบปี
อืมอีกยี่สิบ
คืนในเทวดา เทวดาก็โอเค ขันสั้นลงไปเกิด ส่งควายลงมาเกิด
อืม
อันที่สอง เทวดาเนี่ย สั่งลิงขึ้นมา
เออ
ลิงเนี่ย ให้เจ้าไปอยู่ในโลกมนุษย์ ให้ไปสร้างความ สนุกสนานให้คนมวน
เออ
แต่ว่าอาหารของเจ้านั่น ให้กินได้แตะกล้วยเด้อ สั่งมาเลยมันเถอะ
บอกลิง สั่งลิง
อืมขันพระธรรมมันจะมาหยาดลาบงัวเขากินนี่ <laughs> ลิงอยู่ว่าต่อ เทวดาเอาไปสี่สิบปีลิงอ่ะว่า
เออ
ลิงมาโอ้ยผู้ข้า บ่อยากได้ฮอดสี่สิบปีดอก
อืม
คันสิมาเฮ็ดให้คนหัวสี่สิบปีก็ตายเท่าไหร่ผู้ข้าน่ะพะนะเพิ่งกินแตะกล้วยบ่เนี่ยพะนะ ก็เลยว่า เอาแค่ สามสิบปี อีกสิบปีขึ้นให้เทวดาคือเก่า
อืม
อืม บาดที่นี่ พ่อสั่งควายมันบ่ล่ะอาหารควายก็คือหญ้าดิให้กินแต่หญ้าแล้วก็เปลี่ยนมาเป็นเนี่ยเป็นหยังบ่ล่ะ สองก็เป็นลิง อันที่สามที่หมาสั่งนี่คือโอ้ที่เทวเทวดาสั่งนี่คือหมา
เออ
หมาเนี่ย หน้าที่คือไปเฝ้า สิ่งเฝ้าของให้มนุษย์มนาเด้อ ไปทำการเฝ้าบ้านเฝ้าเฮียนให้เขา อ่า แนวกินนี่ก็แล้วแต่ มนุษย์สิเอาให้มันเถาหมาเนี่ย
อ่า เออ
กินในสุยางหมาอันเถอะ ให้อายุหมาเนี่ยไปในสามสิบปี
อืม
หมาเลยว่าโอ้ย คันที่ไปเฝ้าเฮียนในคนนี่ย่ายเฝ้าฮอดสามสิบปีท้อเทวดาเอ้ย ขอยี่สิบปีพอ
อ่า
สิบปีนั่นขึ้นให้มนุษย์ไปซะ
อืม
ขึ้นให้เทวดาไป บัดนี้ เทวดาสิสั่งอันสุดท้ายเด้อบัดนี้สั่งมนุษย์เด้ สั่งมนุษย์ อ่าเจ้ามนุษย์ ตาดำๆเนี่ย สิสั่งให้เจ้าลงไปอยู่ เขาเอ่นว่ามนุษย์โลก ลงไปอยู่ สิให้อายุแค่ สามสิบปีมนุษย์อ่ะ
เออ
ไปอยู่น้ำกันล่ะกับหมู งัวหมูควายหมูหมาหมูหยังพะนะ มานี่มนุษย์เรียกว่าโอ้ย มันที่ดูแลเบิดดื้อทั้งหมาทั้งลิงทั้งควายมันต่อมันสามสิบปีจะพ่ออย่างมัน
เออเถียงเอาอ่ะ
เออเถียงเอาอายุได้เลยนี่
เออ
เทวดาก็เลยว่าเอ้าเอาจังสิ อายุที่เขาขึ้นมาให้นั่นควายขึ้นมาให้หมาขึ้นมาให้ ลิงขึ้นมาให้เอาให้มนุษย์เบิดเลย
อ่า
อืมสิได้ร้อยปีพอดีมนุษย์วันเถาะ
เออ อืม
บานี้สังเกตเบิ่ง เอาอายุควายไปมันบ่
แม่น
ควายนี่ทำงานหนักเด้ มนุษย์นี่สิทำงานหนักอยู่ประมาณยี่สิบปีวันเถาะ มนุษย์เนี่ย
เออ
สิทำงานคือควายนี่อยู่ยี่สิบปีวันเถาะโดยบ่เบิ่งบ่แง่ หาอยู่หากินเข้ามาใส่ครอบครัวเนี่ยวันเถาะไป อีก สิบปีหนึ่งนั่นพอได้ลูกได้เต้าแล้วมีหลานแม่นบ่
อ่า
ก็ต้องเพิ่นเอาอายุลิงมาเด้ต้องเฮ็ดที่มันลงคงเก่งคือลิงเดียวบ่เนี่ย
เออ เออ
หยอกหลานน่ะ
เออ
ว่า สิบปีหยอกหลานอยู่สิบปีพุ่นเด้
เออ
บ้านนี้พอหยอกหลานมาสิบปีอายุมาฮอดสี่สิบห้าสิบหกสิบแล้วบัดเนี่ย
เออ
เพิ่นไปเอาอายุหมามาถึงตัวบัดเนี่ย
เออ
หมาก็ให้เฝ้าบ้านเด้
เออ
เข้ามาแล้วเฝ้าเฮียนตัว <laughs> บ้านเจ้าของได้อายุหลายมันดีอ่ะ มันบ่แม่นเนี่ยน่ะ
เออ
เออสรุปแล้วสังเกตเบิ่งเด้อทำงานหนักยี่สิบปีหยอกหลานนี่สิบปีมันเถอะ
อ่า
เฝ้าเฮียนนี่ อีกสิบปีมันเด้
เออ
ให้คิดเบิ่งเจ้าของคักๆนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างตั้งเกิดมาตั้งอยู่แล้วดับไป
อืม
บัดที่นี่ ให้คิดเบิ่งคักๆว่า คนเฮาเนี่ยต้องเฮ็ด บุญสร้างกุศล
อ่า
ต้องเป็นคนดี ต้องทำดีให้คนเกรงดีกว่าเป็นนักเลงให้คนกลัวเนี่ยเขาว่าบ่ล่ะ
อืม
ทำตัวมีคุณค่าค่าของคนอยู่ที่ผลของงาน จุด ขันเคลื่อนว่า ไปเว้านินท่าว่าไล่เขาเหมือนจุดไฟเผาตัวเองเด้เขาว่าเนาะ
อืม
เออ ว่าก็ให้อยู่ดีมีแห้งเด้อสุขุสุขคน เอฟ ซี ก็ได้ติดตาม ดีเจอิสระกับบ่าวตู๋หลู ให้ทำงานต่อไปสนับสนุนกดไลค์กดแชร์พี่น้อง
ครับ ครับ
ซับสไครต์แม่นบ่
เออ Subscribe
บ่แม่นซับตะไคร้เด้บ่แม่นต้มไก่
โอ้
ผู้ลางคนบ่เข้าใจเนาะ
เออ
เออเว้าแล้วก็ไปสะตัวเนี่ย
เอาจะสิไปโดดน้ำสิไอ้
เอ้าคันดวดมันสิพอได้พอพันไรบ่ล่ะเหรอ
โดดบ่โดด ว้ายสิได้แล้วได้โดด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 
ว้าย โอ้ย
โดดโดดโดด
<laughs>